ดูยอดมันค่ะ งามมากค่ะ สุด ดู ขอเก็บเลยนะคะ โอ้ย นี่ไง สวัสดีค่ะ Myzapa by baiya นะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาเข้าสวนด้วยกันนะคะทุกคน เดี๋ยวมาดูว่าจะมาเก็บผักในสวนว่าดูซิว่าจะได้อะไรมาบ้างนะคะ อันนี้ยอดมันนะคะ ยอดมันสำปะหลังค่ะ มัน 5 นาทีนะคะ ยอดก็ไปลวกผักจิ้มกินกับน้ำพริกได้นะคะ นี่ตำลึงค่ะ ตำลึงยอดงามงาม ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนนะคะ ฝนตกดีดี ดูยอดงามงาม เมื่อวานโทรไปหาเพื่อนบอกว่า เออเนี่ยเมื่อไหร่จะมาหา ไม่มาหาเหรอ ตำลึงงามมากเลยนะสวน เขาบอกว่าเขายังไม่มานะคะ หญ้ารกมากเลยนะคะทุกคน มาบ้านแม่ย่ามาแทบทุกอาทิตย์เลยนะคะ แต่ว่าทำงานไม่ได้นะคะ ว่าจะตัดหญ้า พอดีว่าเครื่องตัดหญ้ามันเสียนะคะ ถังน้ำมันมันผุมันพังมันแตกนะคะ เวลาไปกำลังไปซ่อมนะคะ แต่ช่างเขายังซ่อมให้ไม่ทันนะคะ ก็เลยไม่ได้ตัดหญ้าค่ะ ว่าจะฉีดยาก็ฝนตกก็ฉีดมันก็คนไม่ได้ผลนะคะ ก็เลยไม่ได้ฉีดเหมือนกันนะคะ ลูกมะแว้สีแดงสุกบานเลยค่ะ เยอะมากค่ะ อันนี้ต้นไม่ใช่ที่เก็บประจำนะคะ ต้นเก็บประจำเครือใหญ่กว่านี้อีกค่ะ ค่ะ เดี๋ยวพาทุกคนมาเก็บมะเขือด้วยนะคะ มะเขือขื่นค่ะ ไม่มีหนามนะคะ กรอบมาก จะเก็บลูกอ่อนด้วยนะคะ ลูกอ่อนก็กรอบนะคะ นี่ เริ่มแก่ก็มีแล้วนะคะ ถ้าเราไม่เก็บอะหนูกินค่ะทุกคน หนูชอบกินมากมาก ให้ทุกคนดูยอดตำลึง งามมากค่ะ พาทุกคนดูยอดตำลึงไม่รู้จะงามไปไหนนะคะงามมากๆค่ะ ดูยอดมันค่ะงามมากค่ะ ยอดกระถินค่ะ อวบอวบงามงามนะคะ ทุกคนดูมะขามค่ะกำลังกินนะคะ จิ้มกินกับน้ำพริกกะปิ เอ้ย จิ้มกินกับกะปินะคะ หรือว่าจะจิ้มกินกับน้ำปลาหวานก็ได้นะคะกำลังกินค่ะอ่อนๆนะคะดูดิ โอ้ทุกคนดู บานเลยค่ะ ดูเยอะมาก ทุกคนดูเยอะมากเลยค่ะดูในน้ำก็มีนะคะ นี่ อันนี้โบโต้นะคะโบโต้เยอะมาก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  ดู โอ้ เพื่อนใบย่าน่ะเขาชอบกินมากเลยนะ ใบย่าไลไปหาเขาว่ามาหาใบย่าหรือเปล่าเขาบอกว่าเขายังไม่มานะคะเพราะว่า มันช่วงนี้มันก็ไปไหนมาไหนไปหาสู่การลำบากนะคะเพราะว่าโรคมัน ยังไม่ซานะคะ เรากินสั้นดูดิ โบต้น เยอะมากค่ะ นี่ ตามน้ำพริกมะขามอ่อนก็อร่อยนะคะ มูนี้ก็มีนะคะ เยอะค่ะ ข้างบนนู้นก็มี ดูต้นมาดิ มาแผกไกลมากเลยนะคะ ไม่ยากตามน้ำพริก มะขามเริ่มที่เราที่ใส่กุ้งนะคะวันนี้ก็ยังมีอยู่นะคะ ดูทุกคนดูกี่นี้นะคะเยอะสุดๆดู เยอะมากๆค่ะ เดี๋ยวพาทุกคนไปดูหน่อไม้นะคะว่ามันขึ้นให้เราหรือเปล่านะคะทุกคนหน่อไม้ขึ้นไหมคะ ขึ้น ไหน เหรอ มาดูหน่อไม้ค่ะทุกคน เว้ย มันคือให้เราสองหน่อกำลังดีสามหน่อกำลังดีสี่หน่อกำลังดีค่ะ อุ้ย มายาจะเก็บเลยนะพี่มายาจะเก็บเลยนะ ขอเก็บเลยนะคะ โอ้ยนี่ไง อันนี้ขอเก็บเลยนะคะ นี่ไง เอาอีกจ้า อันนี้ด้วยนะคะนี่ มีอีกหน่อนึงนี่ โอ้ยนี่ได้แล้วค่ะสี่หน่อใหญ่ๆนะคะ ย่าได้มาทั้งหมด4หน่อ5หน่อนะคะ5หน่อใหญ่ๆค่ะแค่นี้ก็พอแล้วนะคะ มะพร้าวค่ะ เอาลูกโดดนะคะแต่ว่าใบย่าว่าจะเอาไปกินสักลูกแต่ว่าใบย่า หิ้วขอพารุพาราแล้วนะคะก็เลย ขอเก็บไม่ได้แล้วนะคะ โอเคใบย่ากลับมาถือที่ ท่าน้ำแล้วนะคะมาดูซิว่าใบย่าได้อะไรมาบ้างนะคะ เฮ้ย รกมาก โอเค อันนี้หน่อไม้นะคะ โอ้ หน่อไม้ได้มาห้าหน่อนะคะ ยอดกระถินค่ะ งามงามงามมากๆ ค่ะ ปกติ baiya ไม่ได้เก็บนะ แต่เห็นแล้วมันอดใจไม่ได้ไง ก็เลยเก็บ เดี๋ยวไปจิ้มกินกับน้ำพริก หรือว่าขากลับเดี๋ยวไปซื้อหอยนางรมไปกินด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็ตำลึงค่ะ ตำลึงนี่ไม่ได้ตั้งใจไปเก็บนะคะ เพราะว่า baiya กินแล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่นะคะ แต่ baiya ไปดูแล้วมันมาอดใจไม่ได้ค่ะทุกคน ดู งามมาก ได้เยอะมากๆ ค่ะ เขาบอกว่าตำลึงนี่เป็นยาระบายนะคะ baiya กินไม่เห็นได้ผลเลยนะคะ แต่ว่าเพื่อน baiya น่ะ เขาบอกว่าเขากินแล้วมันได้ผลมากๆ เลยนะคะ แทบจะเข้าห้องน้ำแทบไม่ทันเลยนะคะ ดูดิ เยอะมาก แล้วก็ได้มะเขือ มะเขือขื่นกับมะแว้นะคะ มะแว้ขมนะคะ ไม่ใช่มะแว้มะเขือพวงนะคะ มะแว้แบบมะแว้ขม นี่ แต่ baiya ชอบกินนะคะ ได้เยอะค่ะ ได้เยอะมากๆ เลย Baiya จะไปกินคนเดียวทานหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าแฟน baiya เขาไม่ได้ค่อย ไม่ใช่ไม่ค่อยหรอก เขาไม่กินพวกนี้เลยแหละ ถ้าตำลึง กระถิน หน่อไม้ มะเขือ เขาไม่กินกับ baiya สักอย่างเลยนะคะ baiya เก็บอะไรก็กินคนเดียวค่ะ ค่ะ นี่คือของทุกอย่างที่เราเข้าสวนและได้มานะคะ ค่ะ หน่อไม้ก็แกะเสร็จแล้วนะคะ เมื่อกี้พี่ฝั่งนู้นเขาเข้ามาคุยสัมมนากัน คุยไปเรื่อยๆ แล้วก็แกะหน่อไม้ไปเรื่อยๆ นะคะ พอดีพี่เขาบอกว่าเขาจะไปกินข้าวแล้ว น่าจะเที่ยงแล้วค่ะ เขาก็เลยออกไปละ เขาเลยเดินกลับบ้านไปแล้วนะคะ ค่ะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ